ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โอ้โห ไม่ได้เลยผู้ชายคนนี้
แต่ว่าไอเนี่ย ผมจะเล่าเรื่องอายุให้ฟังผมเจอไอ้ออฟอะแบบที่บอกอะ ผมนึกว่ามันมันอายุเยอะ เจอ
อายุเท่าไหร่
เจอไอออฟตอนไหนออฟอายุ
ไม่ต้องเกรงใจผมก็ได้
ไอออฟตอนเจออายุยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ
ครับ
มึงไปบอกใครยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีใครเชื่อบ้างเนี่ย
เอาเชื่อ
<laughs>
ผมอะนึกว่ามันเท่าไอ้จ๊อบมาตลอดเลยพี่
ไม่แต่ผมมันนึกว่าไอ้จ๊อบอะเด็กไอ้จ๊อบจ๊อบอะถ้าบอกว่าอายุไม่ถึงยี่สิบอะเชื่อ
ผม ผมว่าหน้าเด็กสุดแล้วในในในเนี่ย
นี่ไงของผมอะเขา spoil มาว่า
ฮะสามสองจริงเหรอ
คุณนิกเขาอายุไล่ๆกับพี่เลยพี่แน็ก
จริงเหรอ
ใช่เขาเกิดสามหก
โห
แต่เขาหน้าเด็กกว่าพี่อะ
เออเราแม่งกินแต่ก๋วยเตี๋ยวทุกวันอะ
<laughs>
เดี๋ยวผมสุ่มเองดีกว่าแต่ว่าผมสุ่มไปก็จะเจอแต่คนแบบรู้จักงั้นเอาเป็นว่าก้าวต้องต้องต้องสอนภาษาพี่
เอาภาษาอะไรพี่
ก็ถ้าเจอคนก็ต้องแบบพยายามฝึกหาสอนดูก่อนนี่นี่นี่ผมเจอใบนี่อยู่
โอ้โห
อ่า
อันนี้พี่จะให้ผมกดสุ่มเลยใช่ปะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดเองเดี๋ยวผมกดเองเดี๋ยวผมพาไปเจอสาวน่ารักแล้วเราเก๊กกันทั้งสามคนนะเว้ยวันนี้กูไม่ตลกจริงๆนะเว้ย
แล้วแล้วแล้วเราจะเอาเป็นภาษาที่เราดีลกันไว้ตอนแรกไหมพี่
โอ้โหฟิลเตอร์ ไม่รอดสักอันเลย
ฟิลเตอร์เหมือนวันก่อนถ่าย เอ็ม วี เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกดสุ่มแล้วก็ ผมวันนี้วันนี้ผมจะลองจริงผมจะลองแบบว่ากดแบบเอ้ยผมจะลองแบบนั่งนั่งหล่อแล้วก็ออฟกับออฟกับ ออฟกับก้าว พาพาเองเดี๋ยวพี่อยากดูอยาก
เขาบอกว่า
คือผมไม่อยากหาเรื่องดูสาวอย่างเดียวแล้วพวกคุณก็ก็
ได้ครับ
พาน่ารักน่ารักคุยโอเคป่ะ
ได้เลยฮะ
ได้ครับได้ได้ได้
ผมหาก่อน โอ้โหแม่ง
ผมขอหาฟิลเตอร์
ไปทักน้องก่อน
ผมขอหาฟิลเตอร์ตัวไหนที่มันเกิดมาเพื่อผมหน่อยอันนี้แล้วกัน
เฮ้ยสาวคนนี้สวยมากตอนเนี้ยสวยจริงนี่
ไหน ไหน
อืม
เฮ้ย
อืม
เอ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยจินนี่
สวัสดีค่ะ 찰 리
ฮนำเซฮนำเซ
후 Hi.
จินนี่
ฮนำเซ
엄마 long time no see.
จินนี่
Hi.
จินนี่ why one week you beautiful one week tell me
Hi. ฉันก็รู้เหมือนกัน
No, why why only one week you beautiful?
อ่า today my สวย
นี่นะทุกคนผมกำลังหาฟิลเตอร์ที่มัน
Today สวย you สวย allow
สวย
today yesterday before yesterday you why you very สวย now you ไปทำอะไรมา
ใช่ใช่ฉันก็รู้เหมือนกัน
หืม
잠깐만
อืม
잠깐만 잠깐만 음
กะละมัง อืม
어, 어, 어.
เขาหมายถึงว่าเขาพูดว่าจะเข้ามาพี่
오케이
อืม
찌니
แต่เนี่ยสวยขึ้นจริงนะเนี่ย you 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 สวยขึ้นจริงๆนะเนี่ย
You สวยขึ้นจริงๆนะ
เออ you สวยขึ้นจริงๆนะเนี่ย
อยู่สวยมากๆอยู่สวย
สวยมากๆอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่สวยมากๆเลยนี่
ไม่เข้าใจ
เข้าใจ
<laughs> ครับผมจากวันนี้ขอบคุณครับ
เข้าใจ ใช่เข้าใจ more more สวยเข้าใจ
อืม
สวยจริงๆ
สวยจริงสวยจริง
จริงๆขอบคุณค่ะ
จริงมาก
I I want
สวย
ไม่แต่
I want hip hop. I want เป็นนึงค่ะจีนี่
แบบ
ๆได้เลยครับ
politics politics
อ่า
listen please
อ่าอ่า listen
listen okay
โอ้โห so สวยนี่
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสอง
อืม
다시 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 <clears throat> Yo 잠깐만
เออ let's go
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด เจ็ดแปด
โอ้
แปด
ว้าว
ยินนี่ stop
เจ็ด
เดี๋ยว you คุณดูออฟ ออฟโชว์ step ดิ เอาแบบปลอดภัยน่ารักดิ จีบเขาให้
ปลอดภัย
จีบให้เขาเขินไปเลย
น่ารัก
เขาชื่อจินนี่จีบให้เขาเขินไปเลย
จินนี่ โอเค
ใช่
แต่เกมแล้วนะครับ
อืม
I wanna show you
โอเค
now
อุ้ย
โอเค
โอเค
โอเคโอเค
yeah
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปด เก้าแปด
ฮะ
พอแล้ว อาย <laughs>
아니 I want to I want to 찰리 랩.
โอเค จินนี่โอเค again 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 again
เขาบอกว่าอยากให้พี่โชว์อ่ะพี่แน็ก
Okay, again, again.
ทำไมคุณสวยขึ้นแบบนี้
อ่า โอ้โอ้แม่จินนี่แม่จินนี่จ๋า
맷진이 짜
คุณเป็นผู้หญิงคุณเลยต้องเรียกว่า คุณเลยต้องพูดว่าจินนี่ขา
จีนี่คะ
อ่า จินนี่สวยมาก เดี๋ยวว่าสวยดี
ใช่
อืม
ถ้าคุณมีเลขก็รบกวนช่วยบอกหวยที เพราะว่าผมจะไปซื้อ
อือ
ใช่
เพื่อผมจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
เหมือนผมไม่เหมือนผมมาบุญอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราไว้เข้า
ใช่
ฝั่งด้วยกันตอนที่เราเจอคนที่เราไม่
เหมือนผมมาบุญอะ
ไอ้ออฟหยุดเลยเลยไอ้ก้าวไอ้ก้าวไอ้ก้าวเอาหน้า
ดีกว่าทุกคน
พี่เก้า
ปกติแล้วแล้วโชว์ดิเอาขอแบบ
เอาหน้าปกติ
ขอ ขอสักบทหนึ่งแบบว่า จินนี่ต้องจินนี่จินนี่ why you you beautiful one week
Beautiful one week. 아 because because
อืม
เยีย
몰라? ไม่รู้ไม่บอกไม่รู้ไม่บอก
อืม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 
ไม่รู้ไม่บอก
เขาบอกว่าจินนี่จินนี่เป็นคนสวย สเปคผมนี่แหละคือสาวหมวย เพราะว่าจินนี่มีผมตรงและสลวย
อืม อืม
อ่าแต่เราจะไม่ลงคำว่าหวย
สวย คุณ
อืม
อ่าเพราะว่าจินนี่น่ารักที่สุดในโลก
ค่ะ
ถ้าได้เป็นแฟนก็เหมือนผมมีโชค
อืม อืม
ความรักทั้งหมดมันรวมเป็นความโลภ
อืม
โอ้โห จินนี่ได้โปรดมาเป็นแฟนกับผม โอ้เย่ baby let's go
ว้าว
โอ้ผมขึ้นตั้งนานนะ ผมหาทางลงตั้งนานเมื่อกี้ ผมหาทางลงอยู่
잠깐 만 찡찡
ไอออฟไอออฟ ออฟ
ครับ
บอกบอกรักจินนี่ก่อนไปเดี๋ยวเราจะออกไปลุยต่อบอกรักจินนี่ก่อน
Love you จินนี่
อืมอืมอืม
แค่แค่นี้เลย
ผม รักคุณ
รักคุณ
เนี่ยผมรักคุณ
ผมรักคุณ me too
ใช่เพราะ because you สวยมาก
อื
you
ม
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ไอออฟ
ครับ
กูให้แสดงไม่ได้พูดความจริง
เอา
อ๋อ เราก็พูดความจริงไปแล้วจบแล้วทีนี้
จีบได้ไหม
จินนี่
โอเปอร์จีบได้ไหมจีบได้ไหม
จีบได้จีบได้ จีบได้ครับได้ครับพี่ยังว่างครับข้างๆยังไม่มีใคร
อืม
จีบได้ไหมจริง
จีบได้จริงๆจริงๆ I love you เลยตอนเนี้ย now
อ้าวแล้วหาจองอ่ะ
ฮาจอง
ๆยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเมษายน
ฮาจอง ฮาจองก็รักเหมือนกัน
뭐 라 고?
ผมรักทุกคน
แล้วตอนนี้รักใครมากกว่ากัน
ไปรับฉันที่สนามบิน
ผมรักทุกคน
ไปรับฉันที่สนามบิน
ถ้าได้ทุกคนมาเป็นแฟนมันคงดี
ไอออฟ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 
คือ
ออฟ
ครับ
ยี่สิบเก้าเมษายนไปรับฉันที่สนาม
ยี่สิบเก้าเมษายนออฟไปรับจินนี่ด้วย
อ๋อได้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 ครับ
เออ
โอ้จริง
ยินดี welcome to Thailand
อื ม
come on come on now
โอเค
เออจินนี่ see you
โอเค see you นะคะ
See you
miss you
see you ครับ bye bye
บายบายขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
โย ไหนสรุปเวลากดออกกดยังไง
ผมยังไม่รู้เลยว่ากดออกยังไง
เฮ้ยกูมีฟิลเตอร์เหรอ
ไม่รู้
แป๊บหนึ่ง อืม
เป็นไงไอออปโอพี่ออปโอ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 
อ่านคอมเมนต์หน่อยเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่
เราจะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ